สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกหุ้นยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Coca-Cola หรือ KO นั่นเอง หุ้นตัวนี้มีอะไรน่าสนใจ ทำไมถึงเป็นที่พูดถึงในหมู่นักลงทุน เรามาหาคำตอบกันแบบง่ายๆ สั้นๆ เข้าใจได้ในคลิปนี้ครับ Coca-Cola KO คืออะไร ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ Coca-Cola กันก่อนครับ Coca-Cola ไม่ได้มีแค่น้ำอัดลมโค้กที่เราคุ้นเคยนะครับ แต่เป็นบริษัทเครื่องดื่มยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มหลากหลายชนิด ทั้งน้ำเปล่า น้ำผลไม้ ชา กาแฟ และเครื่องดื่มจากพืช พวกเขามีแบรนด์ในมือประมาณ 200 แบรนด์ครับ และที่น่าทึ่งคือ ในจำนวนนี้มีถึง 30 แบรนด์ที่สร้างยอดขายได้มากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของอาณาจักรเครื่องดื่มแห่งนี้ครับ ทำไม Coca-Cola ถึงน่าสนใจในการลงทุน เรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ Coca-Cola น่าสนใจในมุมมองของการลงทุนบ้าง ผมสรุปมาให้ 3 เหตุผลหลักๆ ครับ 1. ความมั่นคงสูง stability แม้เศรษฐกิจผันผวน ข้อแรกเลยคือ เรื่องความมั่นคงครับ หุ้น Coca-Cola เป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นดีในยามที่เศรษฐกิจไม่แน่นอน เพราะอะไรนะเหรอครับ ก็เพราะเครื่องดื่มของพวกเขานั้นจัดเป็นสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือแย่ คนก็ยังคงซื้อหาเครื่องดื่มเป็นประจำ ทำให้มีความต้องการสินค้าอย่างต่อเนื่อง แถม Coca-Cola ยังมีอำนาจในการขึ้นราคาได้ โดยไม่เสียลูกค้าไป ซึ่งเป็นจุดแข็งที่สำคัญครับ ที่น่าสนใจคือ เมื่อไหร่ที่นักลงทุนกังวลเรื่องตลาด หุ้น Coca-Cola มักจะทำผลงานได้ดีกว่าตลาดโดยรวม เพราะนักลงทุนจะหันมาหาหุ้นที่ปลอดภัยและมั่นคงนั่นเองครับ นอกจากนี้บริษัทยังปรับตัวได้ดีกับสงครามการค้าหรือภาษีครับ เพราะการผลิตส่วนใหญ่จะทำในท้องถิ่นทำให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ดี และผลประกอบการก็ยังคงแข็งแกร่ง รายได้และกำไรอยู่ในระดับสูงสุดในรอบ 10 ปีเลยทีเดียวครับ เหตุผลที่ 2 คือ เรื่องเงินปันผลครับ Coca-Cola เป็นสุดยอดหุ้นปันผลตัวจริง พวกเขาจ่ายปันผลมาตั้งแต่ปี 1920 และที่น่าทึ่งกว่านั้น คือได้เพิ่มการจ่ายเงินปันผลประจำปี ติดต่อกันถึง 63 ปีครับ นี่คือสถานะ Dividend King ที่มีเพียงไม่กี่บริษัทในตลาดหลักทรัพย์จะทำได้ หุ้นตัวนี้ถือเป็นหนึ่งในหุ้นปันผลที่ดีที่สุดในตลาดหมี หรือช่วงที่ตลาดหุ้นซบเซาครับ ด้วยพื้นฐานที่แข็งแกร่งและการสร้างกระแสเงินสดที่ดี นักลงทุนจึงคาดหวังว่า Coca-Cola จะยังคงเพิ่มเงินปันผลต่อไปได้ในอนาคต ปัจจุบันมีอัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 2.88%ครับ ข้อมูลณวันที่ 17 มิถุนายน 2025 ครับ 3. โอกาสในการเติบโตในอนาคต Growth Opportunities แม้จะเป็นยักษ์ใหญ่ แต่ Coca-Cola ก็ยังมีโอกาสในการเติบโตอีกมากครับ ในฐานะผู้นำอุตสาหกรรมเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกเขายังคงเติบโตไปพร้อมกับอุตสาหกรรมเครื่องดื่มโดยรวม ซึ่งคาดว่าจะเติบโตในระดับปานกลางถึงสูงในอีกไม่กี่ปีครับ จุดที่น่าสนใจมากคือ ตลาดเกิดใหม่ครับ แม้จะดูเหมือน Coca-Cola มีอยู่ทุกที่ แต่ในตลาดเกิดใหม่ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรโลกถึง 80%บริษัทกลับมีส่วนแบ่งตลาดเพียง 7%เท่านั้น นี่คือโอกาสในการเติบโตที่มหาศาลในการขยายส่วนแบ่งตลาดให้มากขึ้น นอกจากนี้บริษัทยังมีการปรับตัวและสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เช่น ปรับโครงสร้างองค์กรให้กระชับ ปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ และเปิดตัวผลิตภัณฑ์รสชาติใหม่ๆ และที่สำคัญคือ พวกเขายังคงขยายธุรกิจและทำการตลาดเชิงรุก ด้วยการเข้าซื้อแบรนด์ใหม่ๆ ทั่วโลก และนำเข้าสู่ระบบจัดจำหน่ายได้ง่ายดาย รวมถึงการลงทุนในการเชื่อมโยงกับผู้คนและวัฒนธรรม อย่างการสนับสนุนเทศกาล หรือร่วมมือกับ Universal Music Group เปิดค่ายเพลงของตัวเองครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า นักวิเคราะห์มอง Coca-Cola อย่างไรบ้างครับ คำแนะนำจากโบรกเกอร์ ABR โดยเฉลี่ยแล้ว Coca-Cola ได้รับคะแนนแนะนำจากโบรกเกอร์อยู่ที่ 1.17 จากมาตราส่วน 1-5 ซึ่งถือว่าอยู่ระหว่าง Strong Buy และ Buy ครับ จาก 24 โบรกเกอร์ที่ให้คำแนะนำ มี 21 รายแนะนำ Strong Buy เลยทีเดียว แต่ข้อควรระวังคือคำแนะนำจากโบรกเกอร์มักมีอคติในทางบวกที่ค่อนข้างสูง เพราะบริษัทโบรกเกอร์อาจมีผลประโยชน์แอบแฝงกับหุ้นที่วิเคราะห์ครับ ดังนั้นเราควรใช้ข้อมูลนี้เป็นเพียงเครื่องมือในการยืนยันผลการวิจัยของเราเองเท่านั้นครับ เครื่องมือที่น่าเชื่อถือกว่า Zacks Rank แหล่งข้อมูลแนะนำเครื่องมือที่ชื่อว่า Zacks Rank ซึ่งเป็นระบบจัดอันดับหุ้นที่พิสูจน์แล้วว่าคาดการราคาหุ้นได้ดีกว่า ปัจจุบัน Coca-Cola มี Zacks Rank 2 Buy ครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักวิเคราะห์มีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นต่อแนวโน้มผลประกอบการของบริษัทครับ ความเสี่ยงและสิ่งที่นักลงทุนควรพิจารณา แม้จะน่าสนใจ แต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอ เรามาดูสิ่งที่นักลงทุนควรพิจารณาครับ มูลค่าสูงเกินไป ตอนนี้อัตราส่วน price to sales และ price to earnings ของ Coca-Cola สูงกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปี ซึ่งอาจบ่งชี้ว่าหุ้นมีราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับผลประกอบการในอดีตครับ นอกจากนี้ในฐานะบริษัทที่โตเต็มที่แล้ว การจะสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดด เพื่อเอาชนะตลาดอย่างต่อเนื่อง อาจไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป และยังมีหุ้นทางเลือกอื่น เช่น หุ้น AI ที่อาจมีศักยภาพการเติบโตที่สูงกว่าครับ และทีมวิเคราะห์ของ The Motley Fool Stock Advisor ก็ไม่ได้จัดให้ Coca-Cola เป็นหนึ่งใน 10 หุ้นที่นักลงทุนควรซื้อในตอนนี้ครับ สรุปและปิดท้าย โดยสรุปแล้ว Coca-Cola KO เป็นหุ้นที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่มองหาความมั่นคง และเงินปันผลที่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจไม่แน่นอนครับ อย่างไรก็ตาม คุณควรพิจารณามูลค่าของหุ้นในปัจจุบัน และเข้าใจว่าในฐานะบริษัทที่โตเต็มที่แล้ว การเติบโตแบบก้าวกระโดดอาจไม่ใช่จุดเด่นหลักของหุ้นนี้ครับ การใช้ข้อมูลจากหลายแหล่ง รวมถึงการวิจัยส่วนตัวของคุณเอง จะช่วยให้คุณตัดสินใจลงทุนได้อย่างชาญฉลาด และรอบคอบที่สุดครับ หุ้นที่พูดถึงในวันนี้ไม่ใช่คำแนะนำให้ซื้อทันที แต่คือแนวทางในการศึกษาหุ้นที่มีศักยภาพ คุณสามารถใช้ข้อมูลนี้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วไปต่อยอดเองได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องหุ้นเมกาง่ายจัง หากคุณชอบแนวสรุปง่ายเข้าใจไว ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ